สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ The Agency College Recruit Webinar นะครับ รายการที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวชาวกีฬา รวมถึงแนะแนวการศึกษาให้กับน้องๆที่ต้องการไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยทุนกีฬานะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ พบกับผมเอกวัฒนารักษานะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยครับ ก็ช่วงนี้โควิดก็ระบาดนะครับ โอไมครอนก็ยัง ตัวเลขของผู้ติดเชื้อนะครับ ก็ยังสูงอยู่นะครับ ยังไงก็ขอให้ ทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็เว้นระยะห่างนะครับ แล้วก็ สวมหน้ากากอนามัยเหมือนเดิมนะครับ ยังป้องกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็บางคนต้องต้องบูสต์วัคซีนในหลายเข็มแล้วนะฮะก็ลองดูครับ ระบบสาธารณสุขของเราก็ยังรับผู้ป่วยได้นะครับ แล้วก็ ยังสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการดูแลตัวเองนะครับให้ดีที่สุดนะครับ ส่วนหนึ่งของนักกีฬานะครับ ก็มีนักกีฬาหลายคนที่ติดโควิดนะฮะทั้งหลายๆชนิดกีฬานะครับ แต่ก็ กีฬาก็ยังดำเนินต่อไปได้ เช่นเดียวกับในบ้านเราครับ หลากหลายชนิดกีฬาก็มีนักกีฬาที่ติดโควิดนะครับ แต่ก็บางส่วนก็ยังที่จะมีการแข่งขันกันต่อไปนะครับ แบบระมัดระวังนะครับ ในรูปแบบการแข่งขันใหม่ๆ ที่เราอาจจะมีเรื่องของการจำกัดคนดูนะครับแล้วก็มีเรื่องของรูปแบบของการเว้นระยะห่างต่างๆนะครับ ที่จะทำให้เราสามารถที่จะดำเนินชีวิตได้เป็นปกติให้มากที่สุดนะครับ เช่นเดียวกันครับรายการของเราก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดคุยกับนักกอล์ฟเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราพูดคุยกับนักกอล์ฟ ของผู้ชายนะครับ ที่ชนะในรายการ ยู เอส Major ที่เชียงใหม่ วันนี้เราจะมาพบกับผู้หญิงกันบ้างนะฮะ ดูกล้องน้องก็ยิ้มไปยิ้มมา ไม่ให้เสียเวลาครับ สวัสดีครับผิงผิงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผิงผิง อยู่บนรถเลย ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อสัญญาณเดี๋ยวจะดีเลยนิดหน่อยนะครับ เป็นซูเปอร์สตาร์ไปแล้วนะฮะเวลามีจำกัดให้เรามากเราต้องสัมภาษณ์กันบนรถเลยทีเดียว นะผิงผิง ได้ได้ครับผิงผิงสัญญาณดีเลยไหมครับ
จะช้าหน่อยพอดีอยู่ตรงที่มันมีภูเขาอะค่ะ
อ๋อมีภูเขานะมีเขาแต่ไม่มีเรา หรือมีเขาก็มีเรา อ่ะโอเคครับผิงผิงช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ เอ่อ ชื่อเด็กหญิงเกตสิรีพรสกุลไพศาลค่ะ ชื่อเล่นชื่อผิงผิงค่ะ
อืมครับผมผิงผิงนี่กำลังจะไปไหนครับ
กำลังจะกลับเชียงใหม่ค่ะ
กำลังจะกลับเชียงใหม่เรามาจากไหนครับถึงจะกลับเชียงใหม่ครับ
ไปแข่งที่นครนายกมาค่ะ
อ่าไปแข่งรายการอะไรนะครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับผม
รายการ ที เค จี ค่ะ
ที เค จี นะครับผมเป็นไงบ้างผลการแข่งขันพอใจไหม
พอใจ
พอใจนะโอเคได้ครับผิงผิงเข้าเรื่องเลยดีกว่า ผิงผิงเริ่มเล่นกอล์ฟตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่ประมาณป หก ค่ะ
ป หกใช่ไหมครับ จุดเริ่มต้นของมันคืออะไรฮะ
เอ่อ มีบ้านอยู่ในสนามกอล์ฟแล้วพ่อก็เล่นกอล์ฟค่ะ ก็เลยชวนไปเล่นกอล์ฟกัน
อ่า แล้วชอบไหมตอนเล่นครั้งแรก
ครั้งแรกก็ชอบค่ะ สนุกดี
สนุกดีนะความสนุกของกอล์ฟมันคืออะไรสำหรับเราตอนนั้น
ตอนนั้นเหมือนมันยังทำไม่ได้เหมือนคนอื่นก็เลยอยากทำให้ได้แล้วมันก็สนุกดีเวลาที่มันทำได้
อืมครับก็คือเริ่มต้นจากว่า เอ่อความสนุกของมันเราอยากทำได้เป็นการท้าทายตัวเองว่าอย่างนั้น ถูกไหมฮะ ใช่บ้านอยู่ในสนามกอล์ฟนี่สนามกอล์ฟแถวไหนครับ
สนามนอร์ทฮิลค่ะ
นอร์ทฮิลใช่ไหมครับอย่างนี้ก็ซ้อมทุกวันเลยสิครับ
ใช่ค่ะ ถ้ามีเวลาก็เข้าตลอดค่ะ
อ่าโอเคได้ครับตอนนี้ผิงผิงเรียนอยู่ที่ไหนครับ
ฟอร์ดค่ะ
มังฟอร์ดใช่ไหมครับอยู่ชั้นอะไรแล้วครับ
ตอนนี้ม สี่ ค่ะ
ม สี่ใช่ไหมครับผมอ่ะโอเค อยากให้ผิงผิงเนี่ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่า เอ่อในแต่ละสัปดาห์เนี่ยผิงผิงแบ่งเวลาการซ้อมกอล์ฟกับการเรียนยังไงบ้างครับ
ก็ช่วงนี้ที่ถ้ามีเรียนออนไลน์อะค่ะ ก็จะเรียนออนไลน์ให้เสร็จก่อน แล้วก็พอเรียนออนไลน์เสร็จก็จะไปสนามเลยค่ะ เพราะมันใกล้ๆกัน แต่บางครั้งก็ไปเรียนออนไลน์ไปด้วยซ้อมไปด้วยอย่างนี้ก็ได้
อืมนะฮะเปิดให้แม่ดูหรือเปล่าให้แม่ขานแทนหรือเปล่า แซวเล่นแซวเล่นครับแซวเล่น อย่างในเจ็ดวันเนี่ย เราแบ่งเวลาการซ้อมกอล์ฟยังไงบ้าง แต่ละวันเนี่ยเราเรามีแบ่งไหมว่าจันทร์ถึงศุกร์ต้องซ้อมแบบนี้เสาร์อาทิตย์ต้องซ้อมแบบนี้เรามีแบ่งอย่างนี้ไหมฮะ
ก็ซ้อมจริงๆก็ซ้อมทุกวันเลยนะคะ แต่ว่าบางวันก็จะมีซ้อมเช้าก่อนที่จะเรียนบ้างค่ะ
ครับ รูปแบบการซ้อมของมันเป็นยังไงบ้างครับในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละวัน มีการแบ่งชัดเจนไหมว่าวันนี้ซ้อมแบบนี้
ตอน อย่างวันจันทร์พุธศุกร์ตอน เย็นก็จะมีซ้อมชิปพัตหลังจาก หลังจากซ้อมไดเสร็จค่ะ
อือฮึ
ส่วนวัน พฤหัสกับวันศุกร์ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ ก็จะซ้อมได้ปกติ แต่ว่าบางทีบางอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์ก็ออกรอบค่ะ
อืม ครับ อย่างซ้อมทุกวันแบบนี้เรามีเวลาในการทำกิจกรรมอย่างอื่นไหมครับปกติเรามีกิจกรรมพิเศษที่เราทำมีอะไรบ้างไหมครับ
ปกติไม่มีอะไรเลยค่ะ ก็เล่นกอล์ฟอย่างเดียว
เล่นกอล์ฟอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับผม เมื่อกี้บอกถึงความสนุกของกอล์ฟว่าเรื่องของการความท้าทายที่อยากจะเป็นอยากจะทำให้ได้แล้วความยากของกอล์ฟมันคืออะไรสำหรับเรา
ความยากก็คือ มันต้องใช้เวลาค่ะ แล้วมันก็ต้องแบบอดทนมากๆ ถ้าถ้าจะทำให้มันให้ได้
อืมอดทนมากๆใช่ไหมครับ แล้วกอล์ฟเนี่ยเป้าหมายของผิงผิงเนี่ยมองไว้จุดสูงสุดของมันคืออะไร
อยากเป็นโปรค่ะ
อยากเป็นโปรเลยทำไมฮะทำไมถึง
หนูอยากเป็นโปรที่เป็นโปรสอนไม่อยากเป็นโปรทัวร์เท่าไหร่ค่ะ
อืมมันนี่คือคำถามน่าสนใจอ่าคำตอบน่าสนใจมากไม่เพราะว่าที่ที่ผ่านมาเนี่ยสัมภาษณ์เนี่ยหลายๆคนจะบอกว่าอยากเป็นโปรทัวร์อยากไปแข่งอยากได้รางวัลอยากมีชื่อเสียงระดับโลกทำไมถึงเราอยากเป็นโปรสอนนะครับ
เพราะว่าชอบเวลาแบบสอนคนอื่นนี้ เหมือนแบ่งความรู้ให้กัน
อืมก็คือชอบที่จะจะสอนจะแบ่งความรู้ให้กับคนอื่นใช่ไหมครับอืมแล้วถ้าวันหนึ่งไม่ได้เป็นโปรอยากทำอะไรครับมีคิดไว้ไหมตอนนี้
คิดไว้แต่ว่ามีที่บ้านมีธุรกิจอยู่แล้วค่ะ ถ้าไม่ได้เป็นจริงๆก็จะไปช่วยพ่อทำงาน
ครับ อ๋อครับมีหันซ้ายหันขวาด้วยนะแสดงว่าต้องมีกุนซืออยู่ข้างๆ <laughs> อ่ะโอเคช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนี่ขนาดแค่อยากแค่เป็นโปรสอนนะยังชนะ ยู เอส Major ได้นะฮะไม่ธรรมดามาเล่าให้ฟังหน่อยวันนั้นเป็นยังไงบ้างครับสองวันนั้น
สองวันนั้น วันแรก เอ่อสองวันวันแรกค่ะ หนูรู้สึกว่าช็อตได้อะไรพวกนี้โอเคค่ะ แล้วก็พัตต์ถ้ามันถึงมันพัตต์เลยไปมันก็เก็บได้หมด มันก็เลยทำให้สกอร์ไม่เยอะเท่าไหร่
อืม
ส่วนวันที่สองมันหลุมที่มันหลุด มันหลุดไปเลยหนูเอากลับมาไม่ได้เท่าไหร่ น่าจะคุมสติไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
อืมแต่ก็ยังเป็นผู้ชนะนะอืมครับเราเจอปัญหาในแต่ละวันเราเจอปัญหาแต่ละในทัวร์นาเมนต์เนี่ยบางครั้งวันแรกอาจจะไม่ดีมันมันมีการหมดกำลังใจไหมหรือว่าเรามีมุมมองยังไงที่เราจะไปต่อแล้วก็ลืมเรื่องตรงนั้นแล้วก็พยายามทำคะแนนให้มันดีเรามีมุมมองยังไง
แต่ว่า ก็ถ้าถ้าสมมติว่าเราหลุดไปแล้วอะค่ะ แล้วก็ถ้าเรายังไปกังวลกับเรื่องที่มันหลุดไปแล้ว เราก็จะไม่ดีต่อไป ถ้ามันหลุดไปแล้ว หนูก็พยายามคิดว่าไม่เป็นไร เออก็โฟกัสในสิ่งที่กำลังจะทำข้างหน้าค่ะ
อืมคือพยายามลืมแล้วก็มองไปข้างหน้าเป็นหลักใช่ไหมครับ ที่ผ่านมาเราเคยมีอาการบาดเจ็บบ้างไหมสำหรับนักกีฬา
เคยมีแบบทำให้หยุดเล่นนานๆนี้ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมครับผม ส่วนใหญ่เนี่ย <coughs> หลายๆคนมองว่า เอ่อ กอล์ฟเนี่ยมีการแข่งขันกันเยอะมาก นะครับ เกือบทุกสัปดาห์เลย ในมุมของผิงผิงเนี่ยในแต่ละปีเนี่ย แข่งขันมากน้อยแค่ไหนครับ
เมื่อก่อนหนูก็แข่งเยอะแข่งเกือบทุกแมตช์เลยค่ะแต่พอหลังๆมาก็เริ่มเลือกที่จะแข่งแล้วค่ะ
อืมครับ แล้วก็ในส่วนเรื่องของการเรียนเนี่ยเราเรียนเป็นยังไงบ้าง
โอเคอยู่ค่ะไม่ได้แย่แล้วก็ ไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ก็โอเค
เราชอบวิชาอะไรมากที่สุดฮะ
ชอบภาษาจีนค่ะ
ภาษาจีน ทำไมถึงชอบภาษาจีนครับ
ที่บ้านพูดอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ โอเคครับที่บ้านพูดภาษาจีนนะ โอเคก็เลยชอบภาษาจีนครับ ในมุมอีกมุมหนึ่งของ อ่านักกีฬาตั้งแต่ เล่นมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆเนี่ย พอเริ่มโตมาเรื่อยๆเนี่ย มีจุดหนึ่งไหมที่อยากเลิกเล่นกอล์ฟ
มีนะคะช่วงที่แบบดีไม่ดีหรือว่าคนอื่นเขาพัฒนากันไปหมดแล้ว
อืม
ก็มีท้อบ้างว่าทำไมเขาเก่งกันจังอะไร
อือฮึ แล้วเรา แล้วเราดึงตัวเองกลับมาอย่างไงครับ
ก็ก็ซ้อมต่อค่ะก็อยากเก่งเหมือนเขาก็ต้องซ้อมเหมือนกัน เขาก็ซ้อมเยอะอะไรนะคะ
ก็คือใช้เป็น ก็คือซ้อมให้หนักขึ้น เล่นให้หนักขึ้น เพื่อที่จะพัฒนาเหมือนเขาใช่ไหมครับ อืมอ่ะได้ครับ พิงพิงเคยวางอนาคตไว้ไหมว่าเรื่องของการเรียนเนี่ย เราอยากจะไปเรียนในสาขาอะไร
ยังไม่ได้ดูไว้เลยอะค่ะ
ยังไม่ได้ดูไว้ใช่ไหมครับแล้วมองว่าการเรียนการเรียนกับการเล่นกอล์ฟในแต่อ่าการเรียนไปด้วยเล่นกีฬาไปด้วยเนี่ยมันหนักเกินไปสำหรับเราไหม
เกินไป
เราแบ่งเวลายังไงครับสมมุติว่ามีการบ้านแล้วมีทั้งกอล์ฟเข้ามาด้วยมีพร้อมที่จะแข่งขันด้วยเนี่ยเราแบ่งเรื่องพวกนี้ยังไงบ้าง
ก็ บางทีถ้าไปโรงเรียนนะคะก็จะทำให้เสร็จที่โรงเรียนเลยค่ะถ้าเราหนูมีเรียนพิเศษบ้างถ้าถ้าไปโรงเรียนแต่ช่วงออนไลน์ก็ไม่ได้เรียน
อือฮึ
ถ้าออนไลน์ทำมันทำใน iPad พวกนั้นได้อยู่แล้วก็ทำส่งไป เวลากลางคืนวันนี้ค่ะ
อืม อืมครับ ก็พยายามทำทุกอย่างให้มันเสร็จอย่างอ่ะอย่างช่วงเวลาพวกสอบพวกนี้ เรา มีหยุดแข่งขันหรือว่า มีการเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะสอบน่าจะสำคัญ
เวลาสอบถ้าจะมีแข่งก็จะไม่ได้เลือกแข่งค่ะ ก็จะไปอ่านหนังสือสอบก่อนสักอาทิตย์หนึ่งประมาณนั้น
ครับอืม โอเค
ถ้าสอบเสร็จค่อยมาซ้อมต่อค่ะ
ครับ กอล์ฟเนี่ยอ่ะไปเรื่องกอล์ฟนิดหนึ่งกอล์ฟเนี่ยเรามีใครเป็น ขวัญใจหรือว่าเป็นต้นแบบของเราไหม
ชอบโปรจี
โปรจีนอ่าโอเคอ่ากำลังเป็นข่าวอยู่เลยเป็นยังไงบ้างทำไมถึงชอบโปรจีน
ชอบความคิดโปรจี
เขาคิดยังไงครับ
เขา เขาไม่ได้คิดบวกเกินไปเขาคิดเหมือนคิดตามความเป็นจริงที่ที่เราทำได้อะ
อือฮึ
มันเอามาใช้จริงได้
ก็คือ ครับก็คือคิดในรูปแบบที่มันเป็นไปได้แล้วก็ใช้ได้ ใช่ไหมครับ เรามีทัวร์นาเมนต์หลายๆทัวร์นาเมนต์ที่เราแข่งขัน สำหรับ เอ่อ ทัวร์นาเมนต์ที่เราประทับใจมากที่สุด ที่ไปแข่งขันมา ผิงผิง
ชอบทัวร์ที่เปิดวาก้าได้อะค่ะ
อ่าตอนนั้นเราเปิดบาก้าได้ไปทัวร์นาเมนต์ที่ไหนครับ
ที่ทวค่ะ
ที่ทวใช่ไหมครับวันนั้นเป็นยังไงครับ
สองวันนั้นรู้สึก มีสมาธิดีเวลาหลุดก็กลับมาได้
อืมครับ อืม
ก็ คุมความกดดันได้ค่ะไม่กดดันตัวเองเกินไป
อ่าโอเคครับมันเหมือนกับต้องแข่งกับตัวเองนะบางอย่าง นะฮะ โอเคได้ ผิงผิง สุดท้ายแล้วเนี่ยอยากจะถามผิงผิงว่า เอ่ออยากให้ผิงผิงช่วยเล่าหน่อยครับว่า คุณพ่อคุณแม่เนี่ยดูแลเรายังไงบ้างแล้วก็อยากจะขอบคุณคนที่จะสนับสนุนคนที่สนับสนุนเรายังไงบ้างจนมาถึงวันนี้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยรายการของเรา ต้องบอกว่าเรามีทั้งจัดทัวร์นาเมนต์กอล์ฟนะครับแล้วก็ เห็นผู้ปกครองเนี่ยเข้าไปดูแลน้องๆนะครับเราอยากให้คลิปวิดีโอเนี่ยเป็นคลิปวิดีโอที่ อยากให้ผิงผิงได้กลับมาดูวันหนึ่งที่ผิงผิงประสบความสำเร็จแล้วก็อยากจะให้ผิงผิงขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ผ่านรายการตรงนี้ครับ
ก็ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากเลยค่ะที่ ให้หนูทำให้หนูได้เล่นกอล์ฟค่ะแล้วก็ ช่วยดูแลทุกอย่างช่วย ให้กำลังใจคุณดึงสติหนู เตือนเวลาทำอะไรไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขอบคุณโปรทุกคนที่สอนหนูมาค่ะ
อืมนี่
ขอบคุณรายการทุกรายการเลยที่ให้หนูได้แข่งขัน
อ่าโอเคเราขอบคุณเช่นเดียวกันนะที่ผิงผิงมาร่วมรายการกับเรานะคุณแม่อยู่ข้างๆไหมครับ
ไม่อยู่ค่ะ
อ่าวันนี้กลับกับใครครับ
กับกับเพื่อนแล้วก็แม่ของเพื่อนค่ะ
อ๋อกับเพื่อนและก็แม่ของเพื่อนนะครับโอเคครับก็ไม่ได้ต้องขอบคุณผิงผิงมากนะครับที่มาร่วมรายการกับเรานะครับสัญญาณอาจจะ delay กันนิดนิดหน่อยนะครับก็ยังไงยินดีนะครับที่ที่น้อง ประสบความสำเร็จนะครับในอีก ก้าวหนึ่งนะครับเรื่องของการแข่งขันนะครับแล้วก็หวังว่าเราจะเจอกันในทัวร์นาเมนต์ถัดไปนะครับที่สำคัญคือวันนี้ขอให้น้องเดินทางปลอดภัยนะครับตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ คนขับถึงไหนแล้วฮะ ไม่เป็นไรครับก็ยังไงขอให้ผิงผิงเดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันที่เชียงใหม่ถ้ามีโอกาสได้ไปนะครับผิงผิงครับโอเคครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับในรถครับ ขอบคุณนะครับโอเคครับก็ต้องขอขอบคุณผิงผิงนะครับที่มาร่วมรายการกับเรารวมถึงต้องขอขอบคุณทางสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับที่ผ่านมาครับตลอดสิบปีครับสำหรับสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับที่ สนับสนุนรายการของเรานะครับแล้วก็โครงการ ยู เอส College Sport Camp Asia นะครับในเรื่องของ แคมป์ต่างๆครับ แล้วก็น้องๆที่ต้องการไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็สามารถที่จะส่งโปรไฟล์ของน้องๆนะครับมาให้เรา ได้ส่งให้กับโค้ชที่อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาได้พิจารณาด้านทุนการศึกษานะครับเพื่อให้น้องเนี่ยได้รับทุนการศึกษาไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกา นะครับด้วยทุนกีฬานะครับทั้งในระดับมัธยมศึกษาและก็ในระดับอุดมศึกษาครับ ก็รายการของเรานะครับจะมีทุกๆวันจันทร์นะครับ ในช่วงเวลาแบบนี้ครับหกโมงเย็นนะครับแล้วก็สามารถรับชมผ่านทาง YouTube นะครับผ่านทาง Facebook ของเรานะครับทั้ง Facebook The Agency College Recruit แล้วก็ Facebook ยู เอส College Sport Camp Asia นะครับวันนี้ผมทีมงานแล้วก็น้องผิงผิงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครับสวัสดีนะครับผิงผิงครับขอบคุณนะครับ